สวัสดีครับพบกับช่องพังน้องเมย์ครับ วันนี้เราก็ได้ฤกษ์งามยามดีครับ ก็จะมา ทำบ้านให้น้องเมย์ใหม่นะครับ นี่นะครับ พ่อควานก็กำลังรื้ออยู่นะครับ บ้านใหม่นี้ก็ พ่อควานก็ไลฟ์ผลไม้ครับผลไม้ออนไลน์นะครับ เพื่อ จะนำคะแนนที่ได้นะครับ มาซ่อมแซมครับซ่อมแซม บ้านให้น้องเมย์ครับ เวลาน้อง หลบแดดหลบฝนอย่างนี้ครับ นี่ก็เป็นไม้ที่ได้คะแนนจากแม่ๆนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ท่านเมตตาก็ นำคะแนนที่ได้ไปหาซื้อเป็นไม้ครับ ตอนนี้ ก็จะไปหาซื้อไม้ เดี๋ยวสังกะสีก็พ่อควานก็ จะไล่หาคะแนนครับ ก็พ่อควานก็ไล่ผลไม้ เพื่อจะนำคะแนนที่ได้นะครับ จะมาซ่อมแซม บ้านให้น้องเมย์ครับ ตอนนี้ บ้านน้องเมย์ก็ผุพังมากแล้วนะครับนี่ก็ใช้งานมานานแล้วครับ ไม้ก็ผุพังแล้วครับ บ้านนี้ก็ใช้งานก็ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับนี่ พ่อควานก็ทำการรื้อใหม่ทั้งหมดครับรื้อใหม่ แล้วก็จะซ่อมแซมใหม่ครับ ซ่อมแซม ก็ไม่ได้ทำใหญ่โตมากครับ ก็พอได้ให้น้องหลบแดดหลบฝนครับนี่ครับ ก็ฝากแม่ๆนะครับ ฝากแม่ๆพี่ๆทุกท่านครับ ฝากติดตาม ช่องพังน้องเมย์ด้วยนะครับ นี่พ่อควานก็จะไลฟ์ผลไม้นะครับ ผลไม้ เวลา 4 โมงเป็นต้นไปนะครับควานจะมาไลฟ์ผลไม้ครับ เพื่อจะ นำคะแนนที่ได้นะครับ มา ซ่อมแซมบ้านใหม่ให้น้องเมย์ครับ น้องเมย์ตอนนี้ก็ ไปอยู่ที่บ้านของคุณยายครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องเมย์ครับ นี่นะครับ น้องเมย์ก็มาอยู่ที่บ้านของคุณยายทองอินนะครับ นี่บ้านของคุณยายก็ เริ่มผุพังแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะซ่อมแซมบ้านของ น้องเมย์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาซ่อมแซมของบ้านของคุณยายครับ ส่วนคุณยายของเราอยู่ ที่ป่าครับที่ป่าพอดี พ่อควานเอาไปมัดไว้ที่ ร่มไม้นะครับ นี่น้องเมย์ก็ อยู่บ้านของคุณยายบ้านของคุณยายก็เริ่มผุพังแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว พ่อควานก็จะไลฟ์ผลไม้ครับนำคะแนนที่ได้มาซ่อมแซมให้คุณยายไปด้วยนะครับ นี่ น้องเมย์ก็ตอนนี้ อาการก็ ยังปกติอยู่นะครับ พ่อควานก็จะไลฟ์ผลไม้นำคะแนนที่ได้มา ซ่อมแซมครับซ่อมแซมบ้าน ของน้องเมย์ไปก่อนนะครับช่วงนี้เดี๋ยวก็จะ ซ่อมแซมบ้านของน้องเมย์ไปก่อนทางนู้นนะบ้านน้องเมย์ ก็ฝากแม่ๆนะครับฝากแม่ๆติดตามด้วยนะครับฝากแม่ติดตาม ช่องพังน้องเมย์ของเราด้วยนะครับยังเป็นช่องเล็กๆอยู่นะครับ คะแนนที่ พ่อควานแม่ควานไลฟ์ผลไม้ครับก็ นำมา ซ่อมแซมครับซ่อมแซมบ้านให้น้องเมย์ไปก่อนครับช่วงนี้ เดี๋ยวบ้านของคุณยายก็ ค่อยๆทำไปครับทำไปทีละนิดเดี๋ยวก็สำเร็จเองนะครับ ก็ฝากแม่ๆติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ จะอัปเดตบ้านของน้องเมย์ให้ดูเรื่อยๆครับว่า เสร็จสมบูรณ์ตอนไหนครับนี่ก็ต้อง ซ่อมแซมไป ตามกำลังครับ ตอนที่รื้อ พอดีสูงมากครับนี่ต้องใช้บันไดครับ ก็ฝากติดตามช่องพังน้องเมย์ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวพ่อควานก็จะอัปเดตบ้านของน้องเมย์ให้ดูใหม่ครับ ถ้าเวลาทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะให้ ดูว่าบ้านนี้จะเสร็จสมบูรณ์ตอนไหนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ